Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever.
สวัสดีครับชาวแคทเกมมิ่งนะครับนี้เราจะมาเล่นเกม Saints Row The Third กัน part แรกกันนะ เกมนี้เราจะไม่ทำภารกิจกันนะเราจะมา เล่นแบบสเต็ปกันนะ โอ้ยขึ้นสื่อ โอเคนะครับได้ แล้วครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นขึ้นขึ้น นะครับที่มันนี้ก็ดีนะเป็น ขับง่ายๆนะครับเมื่อไหร่ก็จะขับได้ครับโอเคครับ เราจะมาล่าตำรวจกันเลย หาเรื่องครับแล้วมันมีสตาร์ก็ได้ นี่ก็เป็นเกมแนว จี ที เอ ครับ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรก็ หายตัว ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรแบบ เหมือนการ์ตูนนะก็ตั้งตั้งใจเกมดูภาพไปด้วยนะแค่นี้ก็จะมองตัวเอง โอเคตอนนี้กำลังมันอยู่ดีนะ ตอนนี้นะ มันมากครับเฮ้ยจะเป็นแล้ว แต่ มันเหมาะกันมากเลยที่ขับในเมือง เราเตรียมไปจอดได้แล้ว ตอบลูกปีแล้ว เอ๊ะ ลงจอดนี้ นะครับมันก็พาเนี่ยลงจอดนี้ได้ไงไม่รู้นะแล้วก็ต้องทำอะไรครับ โอ้ ก็พันนะ เรียกไปเรียก นะนะคุณเจอชายคนนี้ใช่ไหมครับแล้วคุณก็หยิบเลยใส่ โคมแบก โอ้โหนะครับตอนนี้มันมาเกมนี้มันจะมันตรงที่แบบ กราฟิกนะโอเคบอกวิ่งอบังไอ้ไอ้ทรยศเฮ้ยมาเด้อ ครับมันจะมันมากเลย โอ้ โอ้ยเย้ต้นยิงเดียวกินไก่ไปสองตัวเลยโอ้เยี่ยมเลยครับ โอเค เราจะขับรถเล่นกันตั้งหน่อย เนื่องจากเนี่ยผมไม่มีภารกิจแล้วมีแค่ตังค์สิบห้าล้านเรื่องห้าสิบนะพอดีถึงตันแล้ว แต่ภารกิจเซลบุ๊กนี่ครับมันจะ มันจะผมเล่นไม่เป็นมันไม่ผ่านนะแต่เมื่อกี้มันได้ ก็เลยต้องเล่นแบบนี้ก็ใช้เกมที่มีทำภารกิจอะไรแบบนี้นะ แต่ผมเล่นแบบโตนะเรื่อย ทำเลย โอเค โอ้มัดคอร์ดนี่เยี่ยมเลยครับมัดคอร์ด เยี่ยมเลยมึงเยี่ยมเลยมึง กระป๋องน้ำอัดลมนี่น่ากินนะเว้ยเออมา ทำแล้วครับแล้วก็ถึงเดลด็อกโอ้โหซิกวันนายครับ ไหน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 มีฉลากด้วยเหรอ มีฉลากด้วยเหรอ นี่ก็บอกมันเลยนะโอเคครับลุกขึ้นมาดิ มาแล้ว มาแล้ว แล้วมั้งครับใช่ใช่ครับตายแล้ว มันมีไหน รั้วสอกหัวไปครับ ตายตัว เออ มีอะไรมาสู้กับเฟิร์สเนี่ยฮะ คันโดไปหน่อยคันคันโดคันโด ดูคันโดคันก่อนนี่มอเตอร์ไซค์นี่เอ้ยเอาไปทำไมวะ
This is Estela on Quebrón one oh four point two, and I,
ขับรถ ชิ่งหนีก่อนครับ แล้วแล้ว
I have the biggest crush on Pitbull.
อู้ บุเลยครับตอนนี้ จะไปเมืองเด็กเก้นเอ้ยเด็กเด็กเกอร์หรือเด็กเก้น เด็กเก้นเด็กเก้น เอ้ยไปสนามบิน เอาไปสนามบิน ที่ดูจอดก่อนนะครับ ตาราง ตาราง อุ้ยโอ้โหตกใจเลย ไม่มัน โอ้ตำรวจโอ้โหอาระเบิดสักก้อนเลยโกโก้พันโอ้โห แม่นมากเลยครับ เก่ง ดูอ่าเจอบ้านหลัง โอ้ ไอ้โอ้ ตัดไปไม่เพราะมาดิสมรักคำสิงเอาไงเอาไง โอ้ไงเฮ้ย ถ้าเกิดคุณจะเกตายได้นะครับตอนนี้ผมจะเอาโค้ดไลน์ให้คอมเวอร์ชันนะ ตูม แตก ทะลักใจ โอ้สไลด์ขาต่อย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  ครับ เอ้าทำไมอู้ ตับ แตก นี่นะอู้ลองของใส่เอ้าชาร์จดีพีพีโอ้โห เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิซ้ำโอ้เด้ง ไหนไหนไหน ลองของกับซับ นี่แค่ บาตีน อะไร โอ้ต่อยต่อย ต่อยโอเคครับตอนนี้เริ่มมานะครับเริ่มมาต้องต่อยแล้วไปปูด็อกคิกครับโอ้โห เออต่อยซ้ำนะ เอาเตะ เออเออนะ วูบซิกวันนายดมไข่ไปเลยครับ เอาใส่ชาร์จดีพีนะครับ ใส่ โอ้โห ตบคาหลับ สไลด์ ชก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  ชกนะ มันมาเลยอืดด็อกคิก เออ อาจจะต้องเหล็ก ตาย ท่าเดิมครับ อาหรับนะ อาหรับนะ ท่าอาหรับนี่เหรอวะ ต่อย ทีบ ฟาท่า ตับ แตก เละ นะเป็นเกมอะไรที่สนุกมากครับ เอื้อเอื้อต้องหาทางนี้นะครับ อยากอยากเกเกแดกครับ ครับต้องชิ่งรถหนีนะครับ กระโดดโอ้ อยากให้สไนยิงล้อได้นะไม่งั้นมันตายแล้วสไนยิงล้อเนี่ย
Story and not just another hatchet job.
เออเชียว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 คอมมานโดครับ ชิบหายแล้วครับคอมมานโด วู้ มันโคตรเกมนี้เองโอ้อุ้ยสี่สิบเอ็ดเมตร
In the business of covering up the truth,
โอ้ ยออกไปดิออกไป
not exposing it. You ever hear about the secret military sky fortress that can level a city for the
นะ นะ เราเจอมอเตอร์ไซค์ คู่ใจแล้วครับ โอ้โหเจอโจรแล้วครับเจอโจรแล้วครับตู มอเตอร์ไซค์คู่ใจ นี่ มอเตอร์ไซค์คู่ใจเฮ้ยออกไปอย่าบังดิวะ ดู ไม่น่าว่ะ แบรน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  เฮ้ยมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เอาไหม เราไม่เราไม่ต้องขับรถหนีแล้ว สู้ สู้ สู้อย่ายอมแพ้ โอ้โอ้ต้องโทรหานี่ครับ โอเลตครับต้องโทรหาโอเลตนะมันงั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ ไอ้ควายโทรไม่ไป มันต้องเอาวอร์ดไอ้อะไรวอร์ดวอร์ดปะวะวอร์ด เอามาอะไรโอ้ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ที่หนึ่ง ไปแหละ แอมแอม เฮ้ยวอร์ดลงมาเลยวอร์ดวอร์ดโอ้ยโอ้ยเจอตัวแล้วเจอตัว เอ้ยยิงดิวะ ตูม ไอ้วอร์ดเออวอร์ด ผมชอบวอร์ด เยี่ยรถถังโน่ รถถังแม่งมาทำไมวะ เฮ้ยคุมหลังให้ด้วยนะเว้ย ชิปชิปครับขอโทษครับขอโทษไปกด ไปกด ขอโทษครับ ขอขอพักแป๊บนึงนะครับ โอเคก็กลับ ก็เมื่อกี้นะไปออกจากนั่นมาแล้วโอเคครับไปแล้วหมูได้เรามีวอตครับมีเครื่องบินเจ็ตนะโอเคปรับอย่างนี้ก็ได้ครับ พอยิงแม่งเลยอุ้ย รถถังครับ แตร โอ้โหโตขัน เฮ้ยชิวจะมีจะระเบิดโอ้ดีวะอือ อือ เฮ้ยเราเราเข้าได้เราเข้าได้ เออเราได้เว้ยว้าว โอเคครับเราไม่พบเซ็งแล้ว ไม่ ไม่ต้องยิงนัดเดียวตูม ตูม โกโก้ บีบครีม ครีม ไม่ไหวครับนี่ครับผมแนะนำให้ใช้นี่เลยครับ ใช้ ใช้นี่นะครับโอออฟอะไร
I hear you.
ปิ๊บหายครับ ไม่ได้แบบธรรมดาครับ เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะเนี่ย ใช่เลยเพื่อนวันนี้อากาศดีมากเลย นะที่เหลือมันจะไปหมดเฮ้ยระเบิด ผมไม่เกี่ยวมันทำผมได้ สวัสดีครับ อุ้ยฟ้องนายกเลยไปกลับกลับเลยกลับ กลับเลยกลับเลย รถถังอะไรไปหมด
Out of my car!
จะตามรถถังไปตามรถถัง เงียบเงียบเงียบ เราต้องตามดูครับรถถังมันจะไปไหนครับมาดูกัน เปล่าเปล่า อย่าถือสาผมเลย โอเคเราต้องไปเนียนเลย ไปเลยไป
Nice try.
นั้นก็ขอจบกัน part แรกกันเลยครับแล้วติดตามชมกัน part ที่สองกันได้เลยครับสวัสดีครับ